ครับถ้าเราพบว่ามีข้อความที่เป็นเท็จนะครับเป็นเฟคนิวส์ที่สร้างความตื่นตระหนกให้กับพี่น้องประชาชน หรือว่าทำให้บ้านเมืองเสียหายทำให้ประชาชนเดือดร้อนนะครับ ทางกระทรวงและทางเจ้าที่ตำรวจจะรวบรวมพยานหลักฐานและแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่โพสต์ผู้ที่แชร์ทุกคนนะครับ เพราะว่าถ้าเราปล่อยปละละเลยให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นครับบ้านเมืองจะเสียหายครับข่าวปลอมวันนี้สร้างความเสียหายกับพี่น้องประชาชนในทุกวงการไปทั่วแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องบังคับใช้กฎหมายเรื่องนี้อย่างจริงจังครับ
ดำเนินคดีที่เป็นลักษณะของการ แจ้งความร้องทุกข์นะครับมีทั้งหมดหกคดีนะครับ คดีแรกก็เป็นคดีที่ ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก สาวสกลนะครับ โพสต์ว่าผู้พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่วัดสังฆทานจำนวนสามร้อยรายนะครับซึ่ง จากการที่เราได้ทางศูนย์เฟคนิวส์ของ ดี อี นะครับได้ ดี เอส นะครับได้ตรวจสอบไปยังกรมควบคุมโรคแล้ว นะครับพบว่าเป็นข่าวปลอมนะครับซึ่ง อันนี้เราก็รับทราบว่าผู้ที่โพสต์เนี่ยครับนำเข้าระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยอยู่ในเขตพื้นที่ของ บางบอนกรุงเทพมหานครจึงได้ไป เข้าไปตรวจสอบแล้วก็เข้าไปซึ่งเจ้าตัวเองก็ยอมรับนะครับว่าเป็นโพสต์จริงนะครับ